มีท่านผู้ชมนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับเฟสสามนะครับอายุระหว่าง สิบหก ปีจนถึง ยี่สิบ ปีนะครับจะต้องมีบัญชีธนาคารหรือไม่นะครับทุกคนนะครับอาจจะมีนะครับหรือว่าบางคนที่ไม่เคยเปิดบัญชีธนาคารนะครับอาจจะเพิ่งเคยเปิดครั้งแรกนะครับแนะนำนะครับสำหรับการโอนเงินนะครับหรือว่าโครงการดิจิตอลนะครับ Wallet นะครับที่ใช้ผ่านมือถือครับแอปทางรัฐนะครับจะต้องมีบัญชีธนาคารนะครับแล้วก็ทำการผูกเข้ากับแอปทางรัฐนะครับเพื่อใช้จ่ายด้วยนะครับรัฐบาลนะครับแจ้งแล้วนะครับว่าจะต้องมีบัญชีธนาคารแล้วก็ผูกกับแอปทางรัฐนะครับเพื่อจะใช้จ่ายที่ร้านค้านะครับจึงจะใช้ได้นะครับแล้วก็ต้องทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยนะครับ ทางรัฐบาลนะครับกระทรวงการคลังย้ำแล้วนะครับจะโอนเข้าบัญชีแล้วก็ผูกกับแอปทางรัฐเพื่อใช้จ่ายนะครับแล้วก็คาดการณ์นะครับล่าสุดนะครับมีข่าวออกมาแล้วนะครับจะได้ใช้ก่อนสงกรานต์แน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับให้รีบไปผูกเลยนะครับให้รีบไปเปิดบัญชีให้เรียบร้อยแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะได้ทันการแล้วก็รองรับการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ